สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ เอ็มกลับมาทำหน้าที่ดูแลคุณผู้ชม ในคลิปนี้เปิดคอมเมนต์มาร์ชจุฑาวุฒิยื่นข้อเสนอให้ใบเฟิร์นทำให้แฟนๆแห่กดไลค์เปิดคอมเมนต์ของมาร์ชจุฑาวุฒิที่ทำเพื่อใบเฟิร์นพิมชนก แฟนๆกดไลค์กันสนั่น หลังจากที่นางเอกสาวค่ะโพสต์ลุยงานกำลังใจล้นหลาม เรียกว่ากำลังใจล้นหลามค่ะ เมื่อใบเฟิร์นพิมชนกได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมโดยการโพสต์ภาพขณะที่เธอได้กลับมาทำงานหลังจากนายณภัทรแถลงเปิดใจยุติความสัมพันธ์จากที่เป็นแฟนกันถอยกลับมาเป็นเพื่อน โดยเปิดภาพหลายโมเมนต์ในกองละคร พร้อมแคปชั่น Day One ทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับก็เข้ามากระหน่ำไลค์ให้ทะลุกว่าล้านไลค์แล้ว พร้อมคอมเมนต์ส่งกำลังใจท่วมท้นเกือบ สองหมื่น คอมเมนต์เลย ขณะที่เพื่อนสนิทคู่จิ้นในตำนานอย่างหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีกกำลังใจให้ด้วย ยังได้ประกาศยอมทำเพื่อเพื่อนสาวเลยว่ามามาให้ด่าฟรีหนึ่งวันแบบไม่ด่ากลับ โพสต์ขนาดนี้แฟนๆก็เข้ามากระหน่ำไลค์ให้ถล่มทลายเกือบหมื่นไลค์เลยละค่ะ ท่ามกลางโซเชียลแห่ชื่นชมความเป็นเพื่อนที่ยั่งยืนมั่นคงของคู่นี้ด้วย